Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผม Ouandius วันนี้เราอยู่ใน Super Dungeon Maker นะครับผม วันนี้ผมจะมาทดสอบดันเจี้ยนที่ผมสร้างเอง ซึ่งก่อนที่เราจะแชร์ให้คนอื่นเล่นเนี่ย เราก็ต้องเข้าไปทดสอบก่อนถูกไหม โอเค กด เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นปุ่มแชร์ แต่เราจะ play ก่อน <laughs> เอ่อ เริ่มจากประตูซ้ายสุดก่อนใช่ไหม เฮ้ย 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 ก่อน ทดสอบก่อน <laughs> นี่ไง มา มา ต้องรอ เออ รอมันเปิดฝา นี่แน่ โผล่มาสิวะ นี่ไง นี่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  ตายแล้วหนึ่ง โผล่มาสิวะ นี่ นี่แน่ นี่แน่ ยังไม่เสียเลือดเลยอ่ะ แล้วทำไมมีหัวใจแค่สามดวงวะ โอเค รีหัวใจกัน เฮ้ย ยังเหลืออีกเหรอ ทำไมนี่ไม่เปิดวะ หรือว่าในนี้ก็มีเหรอ เฮ้ย ผมจำไม่ได้วะ เฮ้ย หรือว่ามันรวมนี่ด้วยวะ อ๋อ นี่ไง ไอ้นี่เส้นมันไม่ได้แบ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ อ่า ชิบหายกด P ไม่ได้ด้วย กด P ไม่ได้ด้วยนะ เอาผมก็กลับไม่ได้ <laughs> ต้องแก้ก่อน เดี๋ยวเจอข้อบกพร่องครับผม ก็คือไอ้ห้องเนี้ยมันเชื่อมกัน แล้วพอ แล้วพอเราไปล็อกว่า เอ่อ ถ้าเราฆ่า monster ไม่หมดเนี่ย ประตูจะไม่เปิดใช่ไหม เนี่ยข้างบนมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ข้างบนมันมี monster ไง มันก็เลยไม่ปลดล็อก <laughs> กลับไปแก้ กลับไปแก้ ไม่ใช่กลับไปแก้ กลับไปแก้ก่อน แก้ก่อนนะจ๊ะ ไหนวะ นี่ตรงเนี้ยมันเชื่อมกันเห็นไหม โอเค เริ่มใหม่ ผมต้องกดที่ play มันน่าจะบันทึกสถิติอะไรหรือเปล่า เนี่ย สมมติมากดที่ play ตรงเนี้ย ก็เลยจะเล่นทาง จะเล่นด้วยการกดแบบเมื่อกี้นะ เพราะว่าเข้ามา เข้ามาเล่นตรงเนี้ยมันกด ไอ้นี่ กด P ไม่ได้ไง build mode ไม่ได้ อุ้ย โอ๊ย โอ๊ย อื้อหือ จนได้ ในนี้มันมีหัวใจใช่ปะไม่มีนี่หว่าใช่ไหม มาระเบิด ระเบิดมาแล้ว เดี๋ยวตรงนี้มีหัวใจซ่อนอยู่ไหม โอเค อ้าว ชิบหาย กุญแจ เฮ้ย กลับไป ต้องแก้ไง ต้องย้ายกล่องนี่เหรอ งั้นเดี๋ยวผมลองทดสอบก่อนดีกว่า ก่อนจะเล่นจริงอะเนาะ แก้ไปทดสอบไปก่อนดีกว่าเนาะ ไหนวะ อันนี้ก็ไม่น่าจะได้นะเนี่ย ใช่ไหม แถบ อืม ไม่น่าจะได้ อันนี้ใช่ไหม ต้องย้าย โอเค ลองเล่นดูนะ <laughs> ดันเจี้ยนผมนี่ต้องใช้เวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงอะในการผ่านอะ <laughs> น่ารำคาญว่ะไอเนี่ย ไอตัวเนี้ยโคตรน่ารำคาญเลย ไอสไลด์ในไข่เนี่ย โอเค ได้ระเบิดแล้ว ผมก็จำไม่ได้นะว่าอะไรอยู่ตรงไหน <laughs> จำไม่ได้ว่าหัวใจมันอยู่ตรงไหนมั้ง โอเค ได้กุญแจมาแล้ว ประตูแรก เฮ้ย หัวใจ เอ้า หัวใจเต็มอยู่นี่หว่า หรือผมจะให้หัวใจเยอะไปวะ <laughs> ตึม โห สี่เลยเหรอ เอาไมเข้าไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ประตูเปิดแล้วนี่ ติดอะไรวะตรงเนี้ย อ๋อ เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันไม่เกี่ยว โอ้โห ต้องไปเอาระเบิดมาใหม่ เออ เพื่อทดสอบนะ <laughs> เพื่อทดสอบนะ ผมขอ ขอลัดละกัน เอ้ย เดี๋ยวผมจะลบทิ้งนะ ไอ้กุญแจกับระเบิดตรงเนี้ย ผมแค่ทดสอบเฉยๆ เฮ้ย ทำไมเข้าไม่ได้ล่ะ งั้นแสดงว่าไม่ใช่แล้ว งั้นแสดงว่าต้องเกี่ยวกับฝั่งนี้เหรอ อ่ะลองดูนะ ลองเอาไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ประตูเมื่อกี้ออก ตึม เออ แสดงว่าเป็นที่ประตูอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาลบทีหลังนะ ขอผ่านไปก่อน นี่คือ ประตูที่สอง อันนี้วางระเบิด อันนี้เอาท่ากลิ้งใช่ไหม แล้วข้างบนก็มีคริสตัลอยู่ ไม่ใช่ข้างบนนี่ ข้างล่าง ข้างล่างหรือข้างบนไม่รู้เนี่ย เออ โอ้โห เห็นแล้วน่ากลัวชิบหาย คือยังไงอะประตูเนี่ย ประตูนี้มันทำงานยังไงวะ สงสัยต้องเอาออก โอ้โห ระเบิดก็ไม่อยู่แล้วด้วย เดี๋ยวกลับไปเอาไอ้นั่นก่อน เอ้ยระเบิดก็ไม่มีชิบหาย เดี๋ยวต้องมาลบนะ เดี๋ยวผมขอวางไว้ก่อนแล้วกัน วางระเบิด เพราะว่าเราต้องมาระเบิดกลับตรงนี้ ตายซะ เอ้ยต้องฟันให้เป็นสีแดง ใช่ป่าวะ เออตอนแรกมันเป็นสีฟ้าใช่ไหมฟันให้เป็นสีแดง ไม่ไปแล้วต้องกลับเลย กลับเลยเร็วๆ ได้ท่ากลิ้งมาแล้วใช่ไหมกด คิว โอ้ยกูจะล่วงตรงนี้แหละ โอเคเอากุญแจ กด คิว อ่า เฮ้ยชิบหายแล้วตรงนี้ ได้ป่าวะ โอเคได้ ได้กุญแจมาแล้ว <laughs> ก็คืออันนี้ นี่เราต้องไปประตูนี้ก่อน อ้าวไอ้ตรงนี้เราก็ต้องปิดไว้นี่เนาะ ใช่ไหม เพื่อมันจะได้มาใช้ฮุกตรงนี้ เออลืมว่ะ คิว ไอ้ไหแบบนี้โยนได้ไหม เออโยนได้โยนได้เหมือนกัน อันนี้ไม่จำเป็นต้องสู้ จะสู้ก็ได้ ไม่สู้ก็ได้ เพราะว่า เฮ้ย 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 ชิบหาย เอ้า หล่นลงมาชั้นล่าง <laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> เอ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมอยู่ไหนวะ งงแล้วกู เฮ้ย เอ้า ล่วงไปอีก ตอนนี้ตาย นี่ได้อะไร ได้กุญแจ อันนี้เข้ามาเอาอะไรวะเนี่ย เอาก็ฮุกนี่หว่า เฮ้ย ไหนลองขึ้นไปชั้นบนดิ อ๋อ นี่ไงผมล่วงจากตรงเนี้ย เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ลองล่วงไปอีกรอบดิ เออ มันก็งงดีเหมือนกันเนาะ โผงไหนวะ โผงนี้ เออ มันก็งงดีเหมือนกัน มันก็แบบ มันก็เป็นดันเจี้ยนเดียวกันอะ <laughs> ให้มันงงไปงั้นอะ <laughs> เออ ดีดีดี ก็คือถ้าสมมติว่า ผ่านตรงนี้ไปใช่ไหมกด สมมติว่ากลิ้งผ่านตรงนี้ไปก็ไปเจอห้องนั้นอยู่ดีเหมือนกัน อันนี้ก็คือทางลัด นี่เราก็จะใช้ฮุก เออ ถึงเว้ย เออ ได้ได้ เออ เออ อันนี้ทำถูกแล้ว อันนี้ต้องเอาโล่ก่อน เฮ้ย อันนี้ถ้าล่วงไปล่วงไปไหนวะเนี่ย จะเสี่ยงไหม เอา อ๋อ ล่วงมานี่ ล่วงกลับมา โอเค โอเค เออ <laughs> ทางนี้เสร็จ ก็ใช้ฮุก อุ้ย อุ้ย ไกลไปว่ะ อันนี้ไกลไป ไกลไปทำไงวะเนี่ย ก็ต้องเข้า build mode ซึ่ง ผมว่าผม ผมไปเริ่มใหม่ดีกว่า <laughs> ต้องลบอันนี้ ลบกุญแจ ใช่ไหม ต้องลบอะไรบ้างวะเนี่ย นี่ลบระเบิดตรงนี้ เพิ่มมาชั้นหนึ่ง ผมไม่ได้เพิ่มอะไร ไอ้นั่นใช่ไหม อ๋อ ต้องเพิ่มตรงนี้ ต้องสร้างสิ่งกีดขวางตรงนี้ ฮุกอันนี้ได้นะ ไม่ใช่เปล่าวะ อันไหนที่ผมได้วะ อันนี้ได้ ทำไมอันนี้ได้วะ แล้ว แล้วอันไหนที่มันไม่ได้นะ เอามาความกว้างมันก็เท่ากัน อ๋อ มันต้องเป็นเหวไง แล้วมีชั้นสองไหม อ๋อเนี่ย เออ อันนี้มันจะลงไปตรงไหน ลงไปชั้นหนึ่งเหรอ ลงไปตรงไหนวะ เดี๋ยวขอดูที บันไดนี้ใช่ไหม ชั้นหนึ่ง บันไดนี้หรือเปล่า กลับลงมาข้างล่างเหรอ งงแยะกู เอาเป็นว่า เริ่มใหม่ โอเค ตรงนี้กั้นแล้วนะ สมมติเปิดมันก็เข้าไม่ได้ เอ้ย กั้นเป็นอย่างอื่นดีกว่าเนาะ กำแพงมันยังดูแปลกๆอะ กั้นใช้อย่างอื่นกั้นดีกว่า เอาเป็นต้นไม้เล็กแล้วกัน นี่ โอเค ไปลองเล่น เริ่มแต่นับหนึ่งใหม่ โอเค ได้ระเบิด ปุ้ม คิดว่าจะใส่นี่หว่าใช่ไหม ว่าจะใส่ศัตรูก็ลืม โอเค ด่านแรกนี่ จิ๊บจิ๊บ กุญแจดอกแรกนี่จิ๊บจิ๊บ มาถึงก็ระเบิด โอเค ได้กลิ้งมาแล้ว ได้กลิ้ง อันนี้เราต้องมาฟันคริสตัล ขึ้นมาฟันคริสตัล เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดินไปล็อกแมนเลย ด่านนี้ใช้เวลาเหมือนกันเว้ย เฮ้ย ถ้าผมโยน เออ โยนแม่ง กด คิว ต่อไปเป็นประตูที่สาม นี่ตรงนี้เข้าไม่ได้แล้วนะ อุ้ย อันนี้มันจะล่วงไปไหนวะเนี่ย ตรงเนี้ย อันนี้ไม่จำเป็นนี่หว่า ใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องฆ่าตรงเนี้ย ห้องนี้ต้องมี monster สักสองตัว ถึงจะดี อุ้ย อุ้ย <laughs> ไม่ดีแล้ว <laughs> ถ้าเราลงรูนั้นก็มาโผล่ตรงนี้เลยใช่ไหม อันนี้ไม่จำเป็นต้องฆ่า แค่มาเอาของ อันนี้ต้องใช้ฮุกใช่ไหม ต้องมายืนริมๆหรือเปล่าวะ คิว เออ เฮ้ย ทางนี้ เนี่ย เราต้องยืนตรงๆหรือเปล่า อ๋อ ต้องยืนให้ตรงนะ เมื่อกี้ได้หัวใจกับโล่มา คือถ้าจะใช้อ่ะ ต้องยืนให้ตรงแบบนี้ เอ้า เอ้า ยังไงครับเนี่ย อ๋อ ตรงนี้มันมีไอ้นี่มั้ง มีกอหญ้ามั้ง ขวางอยู่ คือต้องตรงโล่งๆตรงนี้ <laughs> เออ ดีเป็นปริศนาดี เฮ้ย ชิบ เข้ามาสิ มันเข้ามา นี่ไง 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 โอ้ ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่ว่ะ นี่ โอเค โอ้โห นี่ผมทำตรงนี้ไว้ด้วย <laughs> คิว โอเค เอ้ย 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 <laughs> คิว เย่ อันนี้ โอ๊ย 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 ไม่อยู่ให้มึงตบแล้ว <laughs> อันนี้มาทำอะไรวะเนี่ย <laughs> ลืมไปหมดแล้ว <laughs> ต้องสลับ ถ้ามันง่ายก็ไม่สนุกใช่ไหม เออ ต้องมีอะไรกวนใจเยอะๆ อันนี้ใช้ฮุก นี่ไง ประตูถึงได้เปิดด้วยนะ <laughs> มันจะทำอะไรที่มันยากอะไรแบบนี้ นี่ต้องเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ตีนเป็ดมาเพื่ออะไร อ๋อ มีรูตรงนี้ด้วย อ๋อ นี่เป็นห้องลับ เอ้ย นี่ นี่ผมอยู่ประตูที่สี่แล้วเหรอ ใช่ไหม เออ ใช่ ประตูที่สี่แล้วนี่หว่า จะจบแล้วนี่หว่า งงครับ <laughs> โอเค ในนี้มีอะไรวะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ต้องว่ายน้ำ เออ ผมยังไม่เคยใช้ตีนเป็ดเลยนะ เฮ้ย อ๋อ ตีนเป็ดมันใส่อัตโนมัติเลย ห้องนี้เราก็จะใช้ทุกอย่างเลย กดชิป อันนี้ใช้ฮุก อันนี้ก็จะเป็นระเบิด เออ ว่ายน้ำ ไก่ว่ายน้ำ แจได้ ได้กุญแจมาแล้ว เปิดประตู โอ้ย ห้องนี้นี่ว่า ชิบหายเลี้ยว เฮ้ย ผมต้องทำ <laughs> พอเล่นเองแล้วกลัวว่ะ <laughs> ต้องฆ่าพวกลูกกระจอกนี่ก่อน ตัวเล็กๆเนี่ย ระวังเลเซอร์ด้วยนะ โอ้ย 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 เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย โห กูจะตายแล้วนี่หว่า นี่ไง เก็บหัวใจก่อน จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว เก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย <laughs> อุ้ย เลเซอร์แม่งจริงโคตรไกล เฮ้ย ทางนี้ เออ หมดยังวะ หมดแล้ว แล้วในนี้มันมีกุญแจอยู่ใช่ไหม ในเนี้ย ใช่ป่าวะ เฮ้ย ผมวาง ผมลืมวางกุญแจป่ะเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไม่มี เฮ้ย ลืมกุญแจว่ะ อุ๊ย ลืมวางกุญแจ เฮ้ย จริงดิ ลืมวางกุญแจไว้เฉยเลยว่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โห ใช่ไหม เออ <laughs> ลืมวางกุญแจ โอ้ย โอ้ย กู เซฟ เฮ้ย แล้วผมเอาโล่มาจากไหนวะเนี่ย โอ้ย จะตาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดประตูนี้กัน โอเค เอ้า เอ้า ไม่มีตีนเป็ด โอเค ออกจากดันเจี้ยนก่อน ลองเข้าไปดูนะ ก็คือเดี๋ยวผมจะเช็คอีกทีหนึ่ง คือจากที่เล่นตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย ก็คือผมก็แก้มาหมดแล้วเนาะ อันนี้ที่ลืมใส่กุญแจนี่แบบสำคัญมากอะ่ะ โห ด่านเนี้ยใช้เวลาไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีอะ <laughs> ไอห้องเนี้ย เอ่อ ว่ายน้ำก็ไม่มีปัญหาเนาะ ถ้าสมมติว่าได้ตีนเป็ดแล้วอะ โอเค ก็หวังว่าน่าจะสนุกนะ ออกออก ก็อันนี้ you need to play and complete the dungeon first เราต้องผ่านก่อนเลย ชิบหายแล้ว <laughs> โอเค สรุปว่าผมต้องเล่นให้ผ่านก่อนนะ ถึงจะแชร์ได้เนี่ย เขาบอกเงี้ย เนี่ย <laughs> โอเค งั้นผมจะเล่นให้ผ่านก่อน ไปเลย คราวนี้จะผ่านไหมเนี่ย มันก็ถูกของเขาอะนะ เพราะว่าถ้าเรายังเล่นไม่ผ่านแล้วจะไปให้คนอื่นเล่นได้ไงวะ <laughs> นี่ไง เออ ใช้ท่านี้มัน มันโจมตีระยะไกลได้วะ <laughs> ใครอยากลองก็เข้าไปหาเล่นได้นะครับ search ว่า Ouandius ผมให้ชื่อด่านว่า Ouandius ต้องไปเอานั่นมาก่อน กลิ้งก่อน กลิ้ง ต้องไปเอากลิ้งมาก่อนนะครับ ไปเลยเร็วๆ รีบ แล้วแล้วก็ได้กุญแจดอกที่สามมานะครับผม เอ้ย ด่านนี้ผม ผมไม่ได้วางหัวใจไว้เลยนี่หว่า ไม่มีหัวใจไว้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ย จริงดิ จะยากไปแล้ว <laughs> อะไรมันจะยากขนาดนี้ อิชะ โอเคจะจบแล้วนะ <laughs> ไม่ฟันกูหรอกไม่ฟันไม่ยิงอ่ะไม่ยิงเหรอ หัวใจมีไหม โหด่านยากงี้ไม่มีหัวใจได้ไงเนี่ย <laughs> ด่าตัวเองเฉย โอ้จะตายแล้วอะ เฮ้ยไม่มีหัวใจเลยเหรอวะตรงเนี้ย ผมลืมไปได้ไงเนี่ย แรกๆก็แจกหัวใจเยอะทำไมหลังๆแม่งไม่แจกเลยวะ <laughs> ตายซะมึงโอ้ตายยาก ไอ้ตรงนี้เราน่าจะเป็นน้ำเนาะ เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นน้ำ ให้มันว่ายกลับ <laughs> ไม่มีหัวใจเลยว่ะ เป็นเกมที่ยากชิบเป่งเลยเนี่ย เอ้ยตรงนี้เออมีหัวใจให้ตรงนี้ก็ดีว่ะเอ้าเพิ่งจะเสีย เพิ่งจะได้ไปเมื่อกี้นี้เอง ทีละตัวมึงต้องตายทีละตัว เออ นี่ละมึงห้องบอสละมึง ตามมาสิมึงตามมาสิ กูเดินไปล็อกแมนเลย <laughs> เออใส่หัวใจไว้ในไหก็ดีนะแบบว่า สมมุติจะใช้ค่อยไปทุบไหอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไอ้นี่หมด เราจะเดินแบบเก็บมั่วหมด ตัวเดียวตัวเดียว เฮ้ยไม่ได้ยากอะเนี่ย ใช่ไหม เออก็เล่นได้นี่หว่า เปิดเลย เออ ว่ายน้ำ ตึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เรียบร้อย โอเคแชร์ได้ยัง แชร์ได้แล้ว เยี่ยม โอเคก็ไปหา <laughs> ลองไปหามาเล่นได้นะ ที่ผมสร้างไว้เนี่ย เดี๋ยวจะลองไปค้นหาดูดิมีปะวะ เนี่ยลองค้นหาดูนะ อ้าวทำไมไม่เจอวะ เฮ้ย search ไม่ search ไม่เจอวะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปดูได้ผมตั้งชื่อว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ผมตั้งชื่ออะไรวะ ก็ Ouandius นี่ไง Ouandius Ouandius Dungeon ศูนย์หนึ่งอะ โอเคนี่นะ อัปโหลด อ๋อเมื่อกี้มันยังอัปโหลดไม่เสร็จโธ่ โอเคนี่ ไอ ดี <laughs> เราใจร้อนเองอะแหละใช่ไหม ไหนไปดูสิ ดันเจี้ยนใหม่ นี่ไงขึ้นมาอันแรกเลย มีคนให้หัวใจไหม ให้ให้หัวใจตัวเอง <laughs> อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ report วะ อ๋อ อ๋อ สามารถบอกได้ว่าไอ้ dungeon อันเนี้ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับเป็นคอมเมนต์ ลองเล่นดูนะ <laughs> เล่น dungeon ตัวเองว่ะ ใครสนใจตัวเกมนะครับ ก็สามารถไปโหลดมา เล่นได้ฟรีเลยตอนนี้ สามารถสร้างดันเจี้ยนแบบที่ผมสร้างเนี่ย แล้วก็แชร์ให้ คนอื่นเล่นได้ด้วย แล้วก็ดันเจี้ยนที่ผมสร้างนี่ก็สามารถไปหามาเล่นได้นะครับ ไป search ชื่อมา โอเค และอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้ผมด้วยนะ <laughs> สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับผม สำหรับเกมนี้คง ไม่มี part ต่อไปแล้วแหละ ลาไปก่อน สวัสดีครับ